สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มุนจะพาทุกคนมาสัมผัสกับกระท่อมน้ำแข็งแบบชาวเอสกิโมนะคะ ณ ประเทศฟินแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ กระท่อมน้ำแข็งหรือว่า Iglu ที่เราเห็นนี้นะคะ เป็นกระท่อมที่สร้างมาจากน้ำแข็งโดยเขาตัดเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็วางต่อๆกันไปนะคะ ลักษณะมันจะคล้ายๆโดมค่ะ โดยชาวเอสกิโมนะคะ ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ทางขั้วโลกเหนือนะคะ เขาจะสร้างกระท่อมแบบนี้ค่ะ เวลาที่เขาออกไปหาปลากลางทะเลสาบนะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวให้คนขับรถเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ วันนี้อุณหภูมิประมาณลบสิบห้าองศาค่ะทุกคน วันนี้โชคดีทุกคนวันนี้มีแดดนะคะ นานมากๆเลยที่ไม่เห็นแดดเนาะ อยู่ฟินแลนด์นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ แดดบ่ค่อยออกเนาะจ้ะ แบบว่าถ้ามื้อ มื้อใดมีแดดนี่คือแบบโอ้ยชีวิตสดใสมากๆเลย ชีวิตขาดแดดเนาะจ้ะอยู่นี่ <laughs> ชีวิตต้องการแสงแดดตอนนี้ ได้ตั๋วมาแล้วค่ะทุกคนอันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ห้ายูโรค่ะ เด็กเข้าฟรีนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูถุงมือ ถุงมือขาด <laughs> ไม่ได้ขาดนะคะ อันนี้ตั้งใจเจาะเอาไว้เขี่ยโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวฝรั่งเห็นเขานึกว่าชูนิ้วกลางให้นะเนี่ย <laughs>
Niin tuolla. Ei jarru, ei jarru. Ja tuo video, mikä tässä näkyy, niin siinähän on semmosia paikkoja vuokrattu kuvattu, mitä ei niinku näe ennen kuin siellä on se rapuhotelli ja sit niiden firmoja. Niin on, oottehan te ehkä nähnyt niitä.
ดูเหมือนใกล้จะถึงคิวเราแล้ว ประตูเปิดแล้ว
Järven tarina.
ยังนะคะ เขาจะดูคนข้างในก่อนว่าคนข้างในออกมาหรือยัง
Kyllä tuo tota...
อ่า ถึงคิวเราแล้วค่ะ ได้เข้าไปแล้ว
Tervetuloa.
อ๋อ ข้างในเขาก็จะมีพวกแกะสลักน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีเพลงบรรเลง โอ้ เข้าบรรยากาศจริงๆเลย พอเดินเข้ามาเรารู้สึกว่า เออ ข้างในอุ่นนะคะ อุ่นกว่าข้างนอกนะ ก็ไม่ได้อุ่นนะคะ แต่หมายถึงว่าอุ่นกว่าข้างนอก เออ ข้างนอกวันนี้ลบสิบห้านะคะ พอเดินเข้ามาข้างในจะรู้สึกเลยว่ามันอุ่นกว่านะคะ มิน่าพวกเอสกิโมเขาอยู่กันได้นะ เวลาเขาไป ไปแบบว่าตกปลากลางทะเลสาบน้ำแข็งเนี่ย แล้วเขาก็ทำกระท่อมน้ำแข็งอยู่ เออ เออ มันอยู่ได้จริงๆค่ะ ทุกอย่างในนี้คือทำจากน้ำแข็งนะคะทุกคน จอที่เห็นตรงนี้ค่ะ ที่เขาฉายสไลด์อยู่เนี่ยก็คือเป็นก้อนน้ำแข็งนะ เจลล้างมือ อันนี้เจลจริงๆนะคะ ไม่ใช่เจลน้ำแข็งนะ <laughs> ของจริงค่ะ อันนี้ของจริงจริงๆวันนี้ที่เขาแจ้งไว้ก็คือจะมีคอนเสิร์ตนะทุกคน คอนเสิร์ตที่เล่นจากเครื่องดนตรีที่ทำมาจากน้ำแข็งแกะสลักนะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะ เขายกเลิกไปเพราะว่าโควิดเนาะ เขาก็ไม่อยากเสี่ยงนะคะ ก็เลยเสียดายวันนี้ไม่ได้ดู
Apura. Tää taitaa olla se niinku ihan jäätävää. Tässä ei varmaan edes puu kehittynyt.
อารมณ์เหมือนตีระนาดบ้านเราเลยทุกคน <laughs> อันนี้คือน้ำแข็งนะคะ ทุกคนที่เห็นต้องแต้งต้องแต้งนะ เออ อันนี้แหละที่เขาจะจัดแสดงคอนเสิร์ตวันนี้ แต่เขายกเลิกไปนะคะ
Se on varmaan jo. No. Jotenkin, pitäisikö siihen puhua? Haluatko Sandra soittaa tuolta joulua?
อันนี้
Ei nyt ihan.
Ja mennään mit... Kuurussa on lasit. Iskä menee ulos.
ออกมาแล้วทุกคนข้างนอกเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เออข้างในมันอุ่นกว่าจริงๆด้วย พอออกมาข้างนอกจะรู้เลยว่าข้างในอุ่นกว่านะคะ
อุ้ยหมาน้อย หมาบ้านนี้หนาวบ่เป็นเนาะเบิ่งแหน่อุ้ย แม่นหมาบ้านเรามาอยู่นี่ตายคักๆหนาวไหมลูก หนาวบ่เป็นเนาะซุมเจ้านี่
เดี๋ยวเราไปหาอะไรอุ่นๆดื่มแก้หนาวดีกว่า ดูข้างในมีอะไรขายบ้าง
ของฝากของที่ระลึกนะคะ แต่ว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะตอนนี้เพราะว่ามันชายแดนปิดเนาะ ปกติ แถบนี้นะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวมาจากรัสเซียนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงนี้ก็มีแต่คนในท้องถิ่นนะคะ มาเที่ยวกันเอง
กินอะไรดีเนาะมองมอง รู้แล้วว่าจะกินอะไร เจอละ เดี๋ยวตกเทรนนะคะ อาทิตย์นี้ต้องกินอันนี้ นี่เลย ขนมนี้มีชื่อว่ารูเนเบกินตอรตุค่ะ ออกเสียงถูกไหมเนาะ ชื่อขนมนะคะ ตั้งมาจากชื่อของนักกวีแห่งชาติฟินแลนด์ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งนักกวีคนนี้เป็นผู้แต่งเพลงชาติฟินแลนด์ค่ะ คนฟินเขาจึงกินขนมนี้นะคะ เพื่อรำลึกถึงนักกวีท่านนี้นะคะ แล้วก็จะมีขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนเฉพาะประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าใครที่มาฟินแลนด์นะคะ ช่วงกุมภาพันธ์ถ้าเจอขนมหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่าลืมชิมนะคะ ไม่ได้มีขายทั้งปีนะ ขนมนี้มีความพิเศษตรงนี้นะคะ ทุกคน หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็รสชาติเหมือนอะไรเนาะบ้านเรา เหมือนคล้ายๆเค้กกล้วยหอมอะประมาณนั้นนะคะ เออเหมือนขนมไข่ด้วยขนมไข่โบราณ เออมีใครเกิดทันขนมไข่ไหมเอ่ย <laughs> พูดซะแก่เชียว อุ่นร่างกายเสร็จแล้วเราก็มีแรงเดินต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวพาทุกคนมาดูไอ้ตรงลานขาวๆเห็นไหมคะ ข้างหน้าเนี้ย จริงๆมันคือแม่น้ำนะทุกคน เป็นแม่น้ำนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวมันก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมตรงนู้นที่เขานั่งกันไอ้ดำๆตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาตกปลานะ ตกปลาในน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยววันไหนได้ไปตกปลานะ เดี๋ยวมุนจะทำคลิปให้ดู ถ้าได้ไปนะคะ ฟินแลนด์ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนก็จะมีแต่หิมะนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ พาดูแต่หิมะเนาะ เดี๋ยวหิมะละลายเดี๋ยวสิพาไปเขาป่าเนาะจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บเห็ดเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ เบิ่งหิมะไปก่อนเด้อจ้ะ
Ei koko näin. Mitähän
<laughs>